ช่วงคนดังฝากถาม สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
คุณหมอครับผมมีปัญหาอยากจะเรียนถามคุณหมอเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่ารากฟันเทียมเนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานเหมือนกับฟันแท้หรือไม่อย่างไรครับ
เอาละครับไม่ต้องรอกันแล้วนะครับ กลับมาในช่วงที่สองของ Doctors Variety ของเรานะครับ และตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องของการทำรากฟันเทียมกันในส่วนของรายละเอียดนะครับ และนั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญแล้วตอนนี้ครับ ท่านทันตแพทย์ณพงษ์พัวพรพงศ์ครับ ท่านทันตแพทย์จัดฟันโรงพยาบาลวิภาวดีสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ให้คุณหมอได้ทำความรู้จักกันกับคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียม ทุกคนเคยได้ยินแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจกับมันจริงๆ มันคืออะไรครับ
ครับก็คือรากฟันเทียมเนี่ยก็คือ วัสดุที่เราทำขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับทำให้มันเหมือนรูปร่างของรากฟันแล้วเราก็ฝังมันลงไปในกระดูกขากรรไกรเพื่อทดแทนฟันที่เราถูกถอนออกไปนะครับเพื่อที่จะให้มันทำหน้าที่เป็นรากฟัน
อืม ครับ ครับผม
นะครับซึ่งโดยมากจะทำจากโลหะ
อืม
นะครับ
คือมันจะจำเป็นและต้องนำมาใช้เมื่อฟันของเรามัน
หายไป
หายไป
ครับถูกถอน
หายไปในที่นี้มันจะเกิดจากเหตุอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้นะครับทำให้ฟันเราต้องหลุดออกไปนะครับหรือว่าเกิดจากการที่ฟันผุ
ครับ ครับผม
และคุณหมอรักษาไม่ได้แล้วต้องถอนมันออกไปนะครับก็จะทำให้ตรงนั้นเหลือแต่สันเหงือกเปล่าๆไม่มีฟัน
อืม อืมก็คือคือคือเวลาเราถอนฟันมันก็จะออกไปทั้งรากอยู่แล้ว
นะครับ ออกไปทางรากอยู่แล้วใช่ครับ
แต่มันไม่มีในกรณีที่ฟันยังอยู่แต่รากเสียไปแล้วไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีต้องฝากไปด้วยกันเป็นชิ้นเดียวกันเป็นต้องเป็นชิ้นเดียวกัน
ก็ก็ มันมันต้องไปเป็นชิ้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการทำรากฟันเทียมเนี่ยมันเป็นแค่เฉพาะรากหรือว่ามันก็มาทั้งทั้งรากและข้างบน
เออมันจะมีสองส่วนนะครับ
ครับผม
ก็ส่วนแรกก็คือเป็นรากฟันเทียมนะครับเราจะต้องทำการฝังลงไปก่อน
ครับ ครับผม
นะครับฝังจนกระทั่งทิ้งระยะสักพักหนึ่งนะครับอาจจะสามเดือนหกเดือนเพื่อที่จะให้รากฟันนี่มันเกาะกับตัวกระดูกของเราเรียบร้อยดีแล้วหลังจากนั้นเราจึงต่อส่วนหัวมันขึ้นไป
อืม ครับ อืม
นะครับก็คือเป็นส่วนของตัวฟัน
ครับ
เพื่อที่จะเป็นส่วนที่ให้เคี้ยว
เคี้ยวได้
ชนกับฟันข้างบน
ครับ เพราะฉะนั้นในการทำก็จะมีสองสองระยะ
นะครับหรือรากฟัน มีสองสองระยะใช่ครับ
เสมอ นะครับ ถามถึงความจำเป็นหรือแม้แต่ความนิยมของการทำรากฟันเทียมในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือปัจจุบันเนี่ยนะครับผลสำเร็จของการทำรากฟันเทียมเนี่ยสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก
ครับ
นะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าการพัฒนาในด้าน วัสดุ นะครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆการออกแบบเนี่ยจะทำให้รากฟันเทียมของเราเนี่ยเวลาฝังแล้วเนี่ยมีอัตราความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อืม ครับผม
นะครับก็แล้วก็รากฟันเทียมเนี่ยถ้าเทียบกับฟันปลอมทุกชนิดในท้องตลาดในปัจจุบันเนี่ยรากฟันเทียมเนี่ยเป็นฟันปลอมชนิดที่ มีประสิทธิภาพสูงที่สุด
ครับ
นะครับในการใช้งานก็คือใช้งานได้เกือบจะใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติของเราจริงๆเลย
อืม
นะครับ
คนที่จะจำเป็นที่จะต้องใช้มันคือคนที่มีปัญหาในเรื่องก็คือก็คือฟันผุไปแล้ว
ก็คือฟันผุที่ถูกถอนฟันไปแล้วหรือว่าคนที่ใส่ฟันปลอมอยู่แล้วก็ได้
อืม
นะครับเราจะเปลี่ยนลักษณะของฟันปลอมคือบางคนเนี่ยใส่ฟันปลอม อาจจะอาจจะเคยเห็นหน้าที่มันสวมถอดเข้าถอดออกหรือออกมาเป็นแผงอย่างนี้เลย
อาจจะเป็นฟันแบบสวม ครับผม อ่าอ่าฮะเคยเห็น
นะครับเอามาขัดสีข้างนอกได้นะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นฝังลงไปในกระดูกของเราเลยเวลาใช้งานเราก็ใช้เหมือนฟันแท้เราเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องเอามาล้าง
ครับ อืม ครับถ้าพูดถึงตอนนี้ถือว่าเป็น อันเป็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 นวิธีการที่แบบเหมือนกับการทดแทนฟันฟันจริงของเราที่
ใช่ครับที่ที่ดีที่สุดตอนนี้
ที่ดีที่สุดที่มี ครับผมถ้าอีกอันหนึ่งถามเผื่อนะครับคุณหมอ
ครับ
มันมันฟังดูว่าต้องยึดติดเจาะลงไปในขากรรไกร
ครับ
มันก็ฟังดูน่ากลัวอยู่มัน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 
ใช่ใช่ ก็เหมือนก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดเล็กๆอันหนึ่ง
เป็นการผ่าตัดย่อยได้
ครับผม
ครับแล้วเวลาทำต้องทำทีละสมมติว่ามีหลายซี่นะฮะอย่างบางคนเขามีทั้งแผงเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกโอ้ไปทำรากฟันเทียมดีกว่าเขาทำทั้งแผงเลยหรือว่าเขาต้องทำทีละที่เลยฮะ
ทำได้ ครับ เอ่อโดยทั่วไปก็ขึ้นอยู่กับ ทันตแพทย์จะเป็นคนพิจารณานะครับแต่ว่าการทำทั้งแผงทีละหลายๆซี่เลยก็เป็นการทำที่เป็นเรื่องปกติพอสมควร
ครับ อืม
นะครับสมมุติว่าบางท่านต้องฝัง หกเจ็ดราก
ครับ
เขาก็โดยมากมักจะทำในครั้งเดียว
อืมครับแล้วเราจะใช้วิธีการวางยา
ใช้ยาชาธรรมดาครับ
สลบวางแค่ยาชาธรรมดา
ครับยาชาธรรมดา
และขั้นตอนของการทำมันเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ขั้นตอนนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะต้องไปตรวจกับทันตแพทย์ก่อน
ครับ ครับ
ว่าแล้วก็วางแผนการรักษา คือการที่ใส่ฟันปลอมทั้งแผงเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราจะต้องฝังรากฟันของฟันทุกๆซี่
อืม
นะครับบางทีเขาอาจจะฝังแค่ เออเหมือนเป็นเสายึดของ
แค่บางซี่ก็พอ
เหมือนเสาบ้านนะใช่ครับก็อาจจะเป็นสองตัวหรือสี่ตัวแล้วก็ทำฟันปลอมสวมลงไปทับลงไปอีกทีนึง
ครับ อืมขอขอแค่มีตัวยึดที่มันแข็งแรงเพียงพอ
ขอแค่มีตัวยึดใช่ครับเพราะว่าฟันของเรามีสามสิบสองซี่ใช่ไหมครับข้างบนสิบหกซี่ถ้าเราฝังสิบหกตัวนี่ก็ค่อนข้างทรมานพอสมควร
ครับผม ครับ อ๋อเพราะฉะนั้น เป็นต้นเป็นต้นคือถ้าข้างบนสิบหกซี่จริงๆอาจจะฝังอยู่ข้างละสี่ก็ได้
ใช่แล้วก็ใช้สี่ซี่นั้นเป็นตัวรับน้ำหนักของฟันปลอมอีกทีหนึ่ง
อืมครับผมอ่ะ
นะครับแต่ถ้าเราหายไปแค่ซี่สองซี่เราก็จะฝังหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากที่มาตรวจดูแล้วตรงนี้จะมีข้อจำกัดยังไงบ้างสำหรับบางคนที่ทำได้บ้างบางคนไม่เหมาะสมที่จะทำมันมีมันมีเกณฑ์ยังไงบ้างไหม
ข้อจำกัดในการทำรากฟันเทียมนะครับก็คือ โดยมากจะขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเอง
ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือลักษณะของกระดูก นะครับบางท่านเนี่ยกระดูกเขา ถูกทำลายลงไปมากหรือว่าบางมากๆเนี่ยเราไม่สามารถฝังได้
อืม
นะครับจะต้องมีการเสริมกระดูกขึ้นมาก่อน
ครับ
เสริมกระดูกก็อาจจะเอากระดูกมาจากส่วนอื่นหรือบางทีก็เป็นกระดูกเทียมนะครับเสริมแล้วก็ต้องทิ้งระยะเวลาอีก
ครับผม เพื่อให้มันประสานกัน
เพื่อให้มันประสานกันแล้วถึงจะฝังลงไปได้
ครับแล้วถ้าหากว่าเวลาทำมาตรฐานแล้วเนี่ยฮะขั้นตอนของมันจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะเสร็จสิ้นกัน
ถ้าในรายที่ไม่มีการเสริมกระดูกนะครับการฝังรากฟันเทียมไปครั้งแรกแล้วก็ทิ้งระยะไปประมาณสักสามเดือนถึงหกเดือน
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาใส่ส่วนที่อยู่ข้างบน
ส่วนที่เป็นฟันที่โผล่มาจากเหงือก
ครับก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเสร็จ
ครับ อืม
นะครับระยะเวลาอย่างน้อยก็
ก็
สามถึงหก เดือน
สามถึงหกเดือนถึงจะเสร็จสมบูรณ์แบบ
ครับ ถึงเสร็จสมบูรณ์ใช้งานได้จริง
ครับแต่ในตอนที่ชาแล้วตอนฝังลงไปนี่ตอนตอนตอนขั้นตอนของการผ่าตัดนี่ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ ใช้เวลาล่ะครับ
ใช่ครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงต่อ
อ๋อก็โอเคนะก็ทานทน
ต่อหนึ่งรากครับ
ก็พอรับได้
ไม่นานไม่นาน
ผมเป็นคนกลัวไงฮะ
ส่วนใหญ่จะกลัวมากกว่านะครับซึ่งถ้าเราไม่กลัวที่จริงมันก็ไม่ได้เจ็บไปกว่าการถอนฟัน
ครับ อืม
ผ่าฟันคุดอะไรอย่างนี้แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่ได้นานมาก
อืมโอ้แต่ ผมเคยผ่านการผ่าฟันคุดมาแล้ว
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ผม ผมสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่า อ่าผมกลัวเกินกว่าเหตุมาก
กลัวกันก็เหตุใช่คือส่วนใหญ่
<laughs> กลัวไปคิดว่าฉันจะต้องแบบจะเอาฟันฉันออกไปจากปากแต่ถึงเวลาแล้วก็
ครับ ใช่ใช่คือส่วนใหญ่เวลาเดินเข้ามา
เป็นไรเท่าไหร่